ฮ่าฮ่าฮ่าถ้างั้นละก็ ลูกอยากให้ใครช่วยใช่ไหม ดูสิบิ๊กบอสนรกอยู่นี่ แก๊ปไหนนี่ไงที่เย็บบอกไว้ ห้าดาวสุดเก๋าเขาเลื่อน พลังดาวห้าแฉกและเวทมนต์เอาแวบแป๊บปุ้มต่อตุ้มเสกกล เดิมสังเวยโดยแก่เป็นกันยาง คิดถึงเลขครอบครัวนะกัน แตงแดด ใครกันต้องการคอนเสิร์ตเมื่อเชฟอยู่ตรงหน้า มาทำเมนูมิชลินให้ได้ชิมฟรี ฉันพร้อมเดินเกมให้เธอฉันคุมกติกา ซุ่มแชมเปญภูเขาคาเวียร์อยากได้อะไรบอกสิ
ตั้งแต่เปิดใครอยู่ด้วยกัน ดังแม่ชีจำศีลเลยนั่น เล่นมุกคำผู้ชวนทวนให้เธอขัน เป็น executive producer ทำนู่นนี่อยู่ทุกวี่วัน
ก็จริง
เป็นเพื่อนช่วยเธอบริหารโรงแรม วันนี้ฉันก็เพิ่งซ่อมชักโครกที่ตัน
ฉันติดส้วมขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ภูมิตรอันล้ำค่า เธอเหมือนลูกสาวคนหนึ่งที่ฉันใฝ่ฝันตลอดมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หวนแหนนะเอ่ย ฉันเปรียบเธอดังแก้วตา
เดี๋ยวก่อนนะ
มันคงจะดีนะที่เธอเรียกฉันว่า พ่อคะ มีคำกล่าวไว้ว่าแม่ต้องการผู้แบ่งเบา ผู้มีปัญญาจะเลือกผู้ช่วยไม่โง่เขลา
แล้วบางคนก็ไว้ในยามเจอปัญหา ไม่มีสิ่งใดเทียบเทียมพลัง แด่องค์เทพเทวา ผู้ใดใครกันนั้นเธอเลือกสายโลหิตหืม
สองมือพอแท้ๆช่วยไม่ได้เลยสักนิด ครอบครัวที่ตัวเธอเอง คัดเลือกย่อมดีกว่า
โถไอ้ขี้แพ้
ช่วยอยู่ร้องอันนี้เพลงฉัน
เพลงกันเหรอจะเริ่มก่อน
ร้องอยู่จะจบเพลงด้วย
โถยไอ้เสลอหัว ฉันซีฉันละซีที่เธอรออยู่อยู่ว่าใครคนนี้ คือซี แล้วคบคันที่สุดท้ายก็ลงที่ตัวฉัน คนแน่ คนแน่ ไม่เซ ใครอะ